โอ้ยผู้สั่งบอกเพิ่นบอกแม่ว่าอย่าให้เพิ่นมาน่ะผู้บ่ค่อยอันนั้นเพิ่นได้ เพราะว่าอันผู้บอกอันเม็ดเดียวนั้นแล้วแต่บุญแต่กรรมผู้ใด
อืม ครับ อืม
เพราะงานคนก็สิหลายเด้
ครับ
เพราะว่าผู้ให้หาสองสองหาเม็ดเดียวเลย
อืมครับแม่นอยู่ดอกคนเบิ่งคนเนาะ
เออเพิ่นก็ ขยับมันก็จะลงก็สิ
ครับ
คันได้หาไปคนละคนก็เอาก็ไปใส่ก็ถือเลย
อืม
แล้วเจ้าของบ่แม่นจักตัวมันก็บ่ถือดิ
ครับ
แต่ว่านั่น
ต้องขึ้นลงเอานะปู่เนาะ ใส่วิจารณญาณเอา
บ่ ตาผู้บ่ได้อันผู้บ่ได้นั้นแนะนำผู้ใด
อืม
ครับ
เพิ่น ว่าหั่นหลวงพี่ อันเพิ่นบวชบานนะ
ครับ
ช่วงที่พ่อสวัยมาถ่ายทำนั่นเราก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ
เราอยู่ ที่มันถึงพูดเรานอนทั้งนั้นทั้งนอก
ครับ
ทั้งในมัน เข้าไปได้มันหรู
ครับ
อืม
ผู้ก็อยู่คือบาดเจ็บ เรา ซื้อหมากไม้ไว้ได้สั่ง ไปก็เลยไปกันไอ้กับเราหั่นล่ะพักผ่อนใหม่
ครับ
อันนี้ เลยถามว่า มื้อ มาเข้านาคนี่แล้วเข้านาค ฝันดีบ่ว่าซั่นอัน มอมว่าซั่น
ครับ
ผมฝัน ได้ 620ว่าซั่น
อ๋อ
แล้วเราว่าเออแม่นอยู่ดอกอันปู่ก็ให้สองเม็ดเดียวนั่นล่ะไอ้เพิ่นไปจ้างหมอลำมัน
ครับผม
20,000นั่นล่ะ
อ๋อ
ประมาณ20,000ไอ้ปู่ก็มักสองแห่งอะนะ
ครับ
บัดนี้พอดีบ้านดงสัมพันธ์เป็น วัดเหวพุ่นน่ะทั้งปราสาทพุ่นน่ะ
ครับ
ทั้งไอ้ ไปทั้งบ้านน่ะเขาทั้งวัดภูกลางพุ่นน่ะ
อ๋อ
ไปเส้นเดียวกันนั้นมันแยกทางกัน
ครับครับ
ผู้ก็ไปให้เพิ่นนั่นสองหามเม็ดเดียว
ครับ
อืม
งวดที่ผ่านมาเนาะครับ
เออ เออ
บัดนี้งวดนี้ได้ปู่เป็นจังไดบัดนี้
งวดนี้บ่
ครับ
อ่า ผู้ก็ตัวเดียวคือเก่าหั่นน่ะ
อืม
ผู้ให้
ฝันบ่ปู่คือจังได
60
ปู่ฝันติ
กันมีแต่เลขฝันเนี่ยนะ
โอ้มีแต่เลขฝันคือเก่า
เลขฝันนั่นอันผู้ใดอัน ไอ้แปดถือก็ถือแปดบ่ถือก็บ่ถือแต่ว่าไม่เอาถือหลายอยู่
ว่า
เราย่านนั่น ผู้บ่ส่งเลขให้เราแปลกอยู่ มันบ่น่าสิถือได้ว่าซั่นเราก็ยังถือ
<laughs> เออ
แต่ถือซ้ำบัดเนี่ย
งวดอันนั้นงวดที่ผู้ถือจิตวินน่ะเราน่าถือนะ
เออ
บอกว่าตั้ง62ไว้กับ63ไว้
ครับ
เอา0ไปใส่กับ8ไปใส่คือ
ครับ อืม
มันถึกหลายตลก
เออ
ว่างั้นก็เราที่ถือนะ ไอ้ มันเป็น752นะ
ครับ
กับ5225เม็ดเดียว
ครับ
บัดนี้เราก็เลยว่านั่น เลขผู้นี่ มันต้องออกตัวที่อันนั้นช่วงที่ปู่เขามากุฏิหลังนั้น
ครับ
อ่า
มันไม่ผีเพิ่นบอกกัน622กันว่า
ครับผม
มันยังบ่ออกพอดีมันละคร
อืม
อืม
บไอ้งวดที่สาม
อืม
เลขผีบอกเนี่ยที่มาบอกกับพี่แต่องค์
ครับ
ครับ
พี่แต่องค์ผู้นั้นบอกไอ้518บ่ได้ออกอีกเลยดิ
ครับ
ครบสามงวดพอดีกัน
อืม
อืม
แต่ว่าผู้ก็บ่ได้อันนั้นแต่ว่า มีแต่อัน ไทบ้านไอ้บุญของกันเพิ่นก็อยากรู้จักเลขผู้อยู่ผู้บ่ได้บอก
ครับ
ผู้ใด
อืม
ผู้ก็นี่ได้บอก สองคนนี่นะ
ครับ
เพิ่นก็ขยายเอาดอกคนบอกสองคนนี่
ครับ
แล้วแต่เพิ่น อันนั้น
ข่าวมาเร็วนะปู่เนาะ เดี๋ยวก็ปากต่อปากเว่าไปเรื่อยแต่
นะ
มันเป็นเกลี้ยงแผงอีก
โอ้มาเห็นปู่เก่าอืม
ก็แล้วแต่ตัว
อืม
เลขผู้นี่ไอ้
นะครับ
คำว่าสิบ่มีเสียเลยนี่เป็นไปบ่ได้
อืมครับผม
เห็นบ่ที่ YouTube งวดแรกน่ะ
ครับ
568น่ะ
ครับ
บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นโทรมาถามแล้วซุมมันบัดนั้นมันนี่โทรมาถามปู่ก็ คิดว่าเลขสิติด8ปู่ก็ให้86เม็ดเดียว มันก็ไปออก98เนี่ยจะบ่ถูกเนี่ย
<laughs>
งวดบางอันด้วยกันแล้วปู่มักสองแห่งปู่ก็เลยว่า25เม็ดเดียว
ครับ อืม
บัดนี้ก็จะก็ไปซื้อ25หลายอยู่หมู่บ้านนี่
ครับ
มีแต่25นะ
อืม
จักเลขบ่ได้ใช้มันตรงกันบัดนี้ซุ่มไปซื้อแล้วมันก็ซื้อ26มันก็ถือ
อ๋อครับผม
เอาขึ้นลงเอานะปูเนาะ ลงเอา
ก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่าหมอมันนั่นมาบวชอันเราสึกมื้อเช้าเนี่ย
ยับขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับผม
โอ้ซื้อมื้อเช้านี่
เราบวชบาซื่อ
ครับผม
รู้สึก
ก่อนซื้อนี่เราฝันบ่
เราฝันได้อัน ตัวเก่าน่ะ20
อ๋อ
บัดนี้ ผู้ไอ้ก็เลยให้เราอัน เสี่ยงโชคเบิ่งจับไอ้จับตัวเลขอยู่ในบาตรนี่
ครับ
ครับ
มันมีอันตัวเลขอยู่ในบาตรอยู่อัน เวลาผู้อัน เพิ่นมาเบิ่งตรวจเบิ่งดวงนะก็ยังผู้ตรวจเบิ่งให้ดวงเจ้า
ครับ ครับผม
ไอ้เจ้าก็บ่ถือเกลือเนี่ยเพิ่นก็บ่ให้จับตัว
<laughs>
<laughs> ดวงบ่มี
เอาแม่นอยู่ปู่
คันดวงมีปกติจับตัวเลขนะ
ครับอืม
บัดนี้มองมันนั่นเล่าอัน ก็สิไปเรื่องของโยมมันน่ะปู่บ่ได้ไปอยู่แถวนั้น
ครับผม บัดนี้ปู่ฝัน ว่าได้60นี่ปู่ฝัน
อ๋อไอ้ มันก็เป็นสองแง่คือว่าน่ะ
ครับ
ผู้ฝันว่าอัน มีโยมเพิ่นศรัทธาผู้นี่ล่ะเพิ่นไป เอาพระสมเด็จ พระสมเด็จ มาให้ปู่อัน ไอ้สวด
อ๋อ
เพราะว่าพระสมเด็จนี่ก็
มาให้ปู่ปลุกเสกให้
เสกให้แล้วก็เพิ่นว่านั่น เป็นพระ ทองคำ เป็นทองคำทั้ง60องค์นะ
โอ้โอ้มาให้ปู่สวด60องค์
นั่นแล้วปู่ก็เลยยิ่งไปที่60เม็ดเดียว
โอ้ครับผม
ก็อันนั้น แต่ว่ามันเป็นพระทองคำแท้นะ
ครับผม
พระทองคำแท้ บาดนี้ ไอ้ไม่เอากระสอบขนาดนี้
อืม
ไอ้ถามจับล็อกแจ๊กแรกจังซั่นที่บัดนี้ปู่ก็ เราถามไปถามมา ปู่ก็เว้าอันเก่าหั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้ พูดแล้วว่านั่น มันมีพระไอ้ พระที่เป็นอัน เป็นเงินน่ะนะ
ครับ
8 รูป อันนี้นั่นแต่ว่าพระรวมทั้งหมด60องค์ เป็นพระอัน เป็นพระเหรียญนะเหรียญพระสมเด็จนะ
ครับ
ครับเหรียญเงิน
เหรียญเงิน8เหรียญ
อืม
บัดนี้นั่น ไอ้รวมทั้งเหรียญเงินเหรียญทองอย่างนั้นมันมีทั้งหมด60แต่ว่าผู้อันบ่ได้ยิง3ตัวผู้ยิงไปที่60เม็ดเดียว
ครับผม
เพราะว่าเลขผู้มันก็ ผู้ให้เท่าละตัวนะ ไอ้ให้ไปที่ยิงไปที่60เท่านี้นะ เพราะว่าผู้บ่ได้ไปขยายอีหยัง
ครับ
เพราะว่าผู้
เป็นพระพุทธรูปเนาะปู่เนาะ
สัตว์ บ่แม่นพระพุทธรูปจ้ะ
อืม
เป็นเหรียญพระสมเด็จ
โอ้เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญพระสมเด็จ
แต่ว่าในเหรียญน่ะคือเหรียญเงินแบบเหรียญ
มีเหรียญเงินอยู่8เหรียญ
โอ
ครับผม้
ก็แม่อ้อยแล้วสอบไปสอบ กูก็เลยหลุดปากว่าจะบอกแค่60นี่ก็ได้ก็ถามว่าซั่นเว้ย
อ่า เอา ไว้สหาเพิ่นจะขึ้นรูปเพื่อนละปู
เออ
รูปอันทรงเป็นจังได๋พ่อท่าน
อ่า
อันผู้ก็เลยว่า อันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมันล่ะ
อ่า
เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
โอ้เป็นสี่เหลี่ยมบ่ปู่
<laughs> บอกไปตัวได้ให้เงินขยายไปนี่ก็มีแค่นี้ล่ะก็วันปูนบ่ยาวซะ
เออ
เป็นสี่เหลี่ยมจ้ะปู
ครับ
แต่ว่าผู้ <laughs> เพิ่นถามมันไอ้ ผู้เพิ่นนั่น ลูกศิษย์หลายอยู่นะอันแต่ว่าลูกศิษย์อันสิไปเกือบบ่ถึง100กว่าคนนี่สิประมาณบ่ถึง50ประมาณสัก30 40
ครับผม
งานนะ26ก็จะมันเป็นตัวสำรองจังซี่ แต่ว่านั่น
ของปู่นี่มีตัวเดียวเลยคือ60เม็ดเดียว
ส่วนมากปู่ก็ยิงไปตั้งแต่เม็ดเดียวนั่นแล้ว
ครับผม
พุทธเจ้าว่านั่นพอสมัยขยายไปว่าซั่นเว้ย
<laughs>
บัดนี้ ผู้บ่นั่นผู้บ่เคยเพิ่นบ่รู้จักไอ้ปู่น่ะ
ครับ
ก็เจ้าก็ ซื้อตามบัดนั้นหลวงพ่อสวัยอันเลข2นี่หมายความว่านั่น มันอาจจะมีตัวอื่นไปประกอบก็ได้คันบ่แม่นเลข5
ครับ
บัดนี้ปู่เลขปู่มันเป็นจังซี่
เอาคือกันปะ เอา
ส่วน
บ่คือแล้วเนาะ
ตัวเดียวกันปะมึงด้วย
เอาคนละรูปแบบรถ
เออ นะ
คือมันเป็นอย่างนี้นะเพราะสมัยเลขอันบางคนน่ะเลขปู่น่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ไปซื้อขึ้นซื้อลงกันลูกศิษย์ปู่น่ะ
ครับผม
คนละคนก็ไปตีลังกากลับสิ อันลูกศิษย์แต่ละคนมันบ่คือกันนี่น่ะ
เออ เออแม่นอยู่ปู่
เออ
ถูกมันมานครับพี่น้อง FC ทุกท่านร่วมกับทางปู่เม็ดเดียว
ผู้ละคนนี่ซื้อใกล้เคียงซี่นะ
ครับผม
ประจำวันที่1 เมษายน 2567 ครับพี่น้อง FC ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ พี่น้องครับฟังไปนำแปลไปนำพี่น้อง FC ทุกท่านแล้วคุณแล้วคนเคยฝันลักษณะนี้เนาะ
อันนี้ ปู่บ่ได้แปลหรอกแต่ว่า แปลออกไป
เอาหาโชคหาหมานครับพี่น้อง FC
เอาแล้วแต่ความคิดของไป นะครับว่าแตกที่
ทั้งเงินทั้งทองเรา60 บ่
โอ้
ทั้งเหรียญเงินทั้งทองเพิ่นเอาไปเพิ่นเอาใส่อันนั้นเป็นถุงไอ้
ครับ
หูดอันนะ
ครับ
วันนี้ปู่ก็เลยมาขยายอัน
เออ
เอาพระถาดมาใส่เบิ่ง
ปู ปูปูแล้วมาเปิดเบิ้ง
ปู่ก็เลยเลือกออก
อ๋อ
เลือกออกเอ้ามันก็เป็นขาวๆอันมันมี8เหรียญ
อ๋อ
เป็นรูปพระสมเด็จ
ครับผม แปดเหรียญ
แต่บัดนี้